ดูชัดๆภาพปาร์ตี้สิ้นปีที่แมทภีรนีย์และไฮโซพกอยู่ในงานเดียวกัน หลังจากที่นางเอกสาวแมทภีรนีย์คงไทยออกมาเคลียร์ชัดยืนยันความบริสุทธิ์ใจของตัวเองเกี่ยวกับประเด็นปิดฉากรัก ห้า ปีของซุปตาตัวแม่อั้มพัชราภาและไฮโซพกโดยสาวแมทยืนยันว่าเหตุการณ์ดังกล่าวว่าไปสังสรรค์ปีใหม่กับเพื่อนๆพี่พกผายมือขึ้นมาเพื่อดูแลน้องไม่ใช่เดินจับมือแบบชู้สาวเมื่อทราบว่าพี่อ้ำไม่พอใจก็ได้ส่งข้อความหาพี่อ้ำเพื่อขอโทษและอธิบายวินาทีนั้นเลยและล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการเผยแพร่ภาพจากงานปาร์ตี้ต้นเรื่องที่เกิดกระแสดราม่าภายในงานมีผู้คนมากมายถ่ายรูปร่วมกันและหนึ่งในนั้นก็คือสาวแมทและหนุ่มพกที่คนคาดเดาว่ายืนหันหลังให้กล้องกันอยู่นั่นเองด้านชาวเน็ตก็คอมเมนต์กันมากมายอาทิเช่นส่วนตัวดูจากภาพก็แค่ยืนคุยกันไม่น่าแปลกอะไรนะคะดูทรงแล้วน่าจะมีอะไรเปิดเผยออกมาอีกเรื่อยๆเลยนะคะเนี่ยรูปนี้มุมเดียวก็เป็นมือที่สามได้แล้วเหรอคะแค่คนสนิทกันคุยกันก็เป็นมือที่สามแล้วเหรอเหนื่อยกับคนวิจารณ์คนอื่นเอาเวลาทำมาหากินดีกว่าค่ะมุมกล้องนะพวกแกคิดมากจริงๆถ้าเป็นแฟนเราได้เห็นภาพนี้เราก็คงไม่ไปต่อค่ะมีอีกไหมอยากเห็นอีกค่ะยืนคุยกันปกติไหมไม่เห็นแปลกเลยไม่ได้อคติแต่ถ้าเราเห็นแฟนเรามุมนี้เราก็คิดนะผู้ชายบอกว่าเขาเลิกกันตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วไม่ใช่หรอแล้วนี้มันเป็นปาร์ตี้ปีใหม่ไม่น่าจะใช่สาเหตุที่ทำให้เขาเลิกกันมันน่าจะเป็นเรื่องของคนสองคนที่อาจจะมีอะไรไม่ถูกใจกันและไม่สามารถปรับเข้าหากันได้